นายสกลธีภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับกล่าวระหว่างเป็นประธานการประชุมแนวดิ่งสำนักเทศกิจเพื่อมอบหมายนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่เทศกิจครับ ระบุว่าในการเลือกตั้งสสการเลือกตั้งทั่วไป ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนวางตัวเป็นกลางทางการเมือง แล้วก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่บางคนที่อาจจะทำงานในเขตเป็นเวลานานนับสิบปีเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไม่ให้มีการร้องเรียนในการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้เพราะว่ามีโทษจำคุกและก็จะมีผลต่อการปฏิบัติงานราชการในอนาคตนะครับ นอกจากนี้ก็ขอให้สนับสนุนการจัดการเลือกตั้งอย่างเต็มที่และก็ให้ออกไปใช้สิทธิ์กันในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ด้วยแต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ต้องมีการชี้แจงเหตุผลกับต้นสังกัด ขณะเดียวกันเรื่องของการเก็บป้ายหาเสียงต่างๆที่ติดอยู่ตามริมถนนและก็อีกหลายบริเวณนะครับทางกรุงเทพมหานครบอกว่าหลังจากเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนั้นเจ้าที่จะต้องทำการจัดเก็บลงทั้งหมดรวมไปถึงป้ายขอบคุณของบรรดาพรรคการเมืองด้วยครับ